ทรงติงหนึ่งตี้ข้างหน้าเลย
เฮ้ยเราโดดเพื่อสุขภาพบิวอย่าคิดมากหาปืนก่อน เราไปรอหน้าล็อบบี้เลย
ไม่มีปืนเลยหาปืนก่อน
พี่ปีนมาเก็บของข้างบนนะ เพื่อนเปิดแล้วนะ โอ้ยเพื่อนไปแล้วบิว เดี๋ยวนะขอเก็บของแป๊บนึง โอ้ย
พูดอะไรวะ
มันโดน finish อยู่ไง
ไอ้ดวง
อ้อมมาแล้วอ้อมมาแล้วบิว น็อก เอ็นตัวบิว อะไร เหลืองเข้าข้างหลังขอให้บอก อันตีหน่อย อุ้ยกระเด็นมานี่เลย ตายหนึ่งตรงนี้ตายหนึ่งนะ โอ้โหไปเปิดช็อปกันตรงนู้น
เออ
มันยังยิงกันอยู่นะบิว ฝั่งนี้ก็มีกล่องนะมาเก็บได้นะ
พามาสักไกลเลย
เพื่อนพาไปหาของแรงไงบิว น่าจะเหลือในนี้สองตี้มั้งบิว อันนี้เสียงตีน เอาล่วงไปแล้ว ไล่ล่วงไปแล้วนะ เหลือเพื่อนมันอีกอะไม่รู้กี่ตัว
ไปแบงค์กำลังไป
มันกระตุกอะไรวะ โอ้ย กระตุกอะไรตอนนี้วะ มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว โอ้กูยิงอะไรวะเนี่ย
ข้างนอกเจ็บข้างนอกเจ็บ
โอเคโอเค เดี๋ยวไปเก็บแผ่นนะขอไล่มันก็รอก่อน โอเคน่าจะหมดแล้วเดี๋ยว
ผมเป็นสองตัว
มีอีกเหรอ
ดึงกันอยู่ดึงกันอยู่
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป นึกว่าหมดแล้วเนี่ย นั่นกับเพื่อนเจอแล้ว เอาสแกนวิ่ง
อยู่ครับ
น็อกหนึ่ง เอ้ยบิวน็อกไปแล้วนี่หว่า เพื่อนแผนกซ้ำนี่หว่า เสียงปืนยังมีอีกอ่ะ เฮ้ย
แถวนี้พี่แบงค์
เสียงตีนหน่อยบิว น็อกหนึ่ง
มันปรับแฮมไอ้นี่ใหม่อ่ะ
เออใช่ใช่ เฮ้ยมันน่าจะ แอบกันหลังประตูใช่ไหม เออจริงด้วย
เต็มหัวเลยเว้ย
เหลือตัวเดียว เอ้ยมันจะตายแล้ว โอเค เพื่อน
เออนี่แม่งแผนกซ้ำนี่หว่า
อีเสียงปืนอ่ะนี่ไงไอ้วิวหลังหิน เอาแตกนะ
กำลังไปกำลังไป
เดี๋ยว เอาอยู่นู่นแล้ว โอ้ยเขาเลือดแล้ว เอ้ยนัดนึงอะไรวะ โอ้ย เอาปาติทำไมวิวอยู่บนนะ เออในนั้นก็คาบของอีก
เก็บให้หมดดิพี่แบงค์
นี่วิ่งมาข้างบนแล้ว เดี๋ยวข้างบนก่อนแล้วกัน โอ้โลบ้าก็อยู่สักไกลเลย แถวนี้นะไม่รู้มีเปล่า
อยู่บนเหรอ
ไม่แน่ใจอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เนี่ยทางลงบันไดบิว ยิงกับตี้อื่นอยู่ ไปเจอตัวหนึ่งละ ปาระเบิดก่อนเก็บทำไมเนี่ย เอาน็อกต้อง ก่อแตกนะฮอริซันอะ อยู่หลังหิน เออโดนสักทีแม่งเอ้ย ลองฝั่งนู้นนะ ขอซ้ำแป๊บนึง เฮ้ยเพื่อนโดนเหรออ๋อไม่ใช่โดนจากฝั่งนู้น
ชัดเจนเห็นไหม
ไหนอะ เฮ้ยบิวบวกเลยวะ แน่นอนจริงเลย ปาระเบิดยัดก่อน มันเจาะ เฮ้ยโดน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 ไฟเออล่วงแล้วบิว เฮ้ยใครว่าเขา เออ
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
อะไรเพื่อนเรียกทำไมวะ โอ้ยเยอะจังวะ
กลัวที่ผาย
เออ โอ้โดนอีก เฮ้ยข้างบนก็มี โอ้เอ้าขี้มั่วเลยกู เอากดแม่งหมดอะอันตรงอันติ ตรงเพื่อนนะมีอีกตัวหนึ่งนะ
หิวแป๊บหิวแป๊บ
โอเคโอเค
เยอะจริง
เออ
โอ้ยเขาจะบอกว่าเราไปพูดเชี่ยงมันวะ
<laughs> ฟังไม่รู้เรื่องไง
มาแล้วมาแล้ว
ไหนอะ เฮ้ยบิวอยู่นี่ โอ้ เฮ้ยอันนี้ของใครวะ เฮ้ยบิวข้างๆเลย ล่วงล่วงล่วง เฮ้ยเฮ้ยมีคนบินมาบิว
หิวแป๊บหิวแป๊บ
เดี๋ยวขอไล่ตัวนี้ก่อน สนไม่ใส่อีกประจำเลยกูเนี่ย โอ้ยบัคเคอรี่ใกล้ตายแล้ว ตัวนี้หลุดขบวน โดนสักทีไหมไง เฮ้ยปืนยิงยากแล้วกูกากวะเนี่ย โอเค บิววงมาแล้วไปดิ
เดินไม่ได้ไอแมวไปกดอะไรไม่รู้อ่ะ
เป็นไรอ่ะ แมวไปกดอะไรอ่ะ
เดินไม่ได้พี่แบงค์ไปไหนวะ
ตายแล้วเอาไปปล่อยวัดนะแมวอ่ะ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
โอเค มันไปโดนปุ่มล็อกคีย์บอร์ดว่าบิว เอาเลยเหรอวะ เขายิงกันอยู่เราไม่ต้องรีบฮะ รอเพื่อนแป๊บหนึ่ง เพื่อนลงมาก็โดนยิงเลย มาได้ไหมนะโลบ้าเนี่ย ไปทางไหนดีวะ เดี๋ยวผมว่าผมอ้อมไปดีกว่านะ ขอเผาหน่อยนะครับ เรียบร้อย เฮ้ย ดึงกันเลยเหรอวะ โอเคต้องตามงานหน่อย ผัดมุม เดี๋ยวซ้ำให้เพื่อนเก็บของอ่ะ อ๋อเพื่อนยิงอยู่ ไอ้บิวคีย์บอร์ดใช้ได้ยังเนี่ย
เอา20ตัวเลยนี่
เออ
พี่แบงค์คีย์บอร์ดล็อกอะ <laughs> ออกไง
เอายังแก้ไม่ได้อะ เป็นเพราะอะไรอ่ะแมวไปโดนอะไรอะล็อกคีย์บอร์ดนะ ใช่ไหม
ไม่รู้ขึ้นมาเหยียบคีย์บอร์ดปุ๊บไปเลย
โดนปุ่มล็อกคีย์บอร์ดชัวร์บิว ยิงเรียกด้วย โอ้โหมีคนมาต้อนรับสแกนอีก โลบ้าผมยังชอบอยู่ ลายลายเจ็บ ปัดฮาวเข้าเลือด มีคนชาร์จ skill ดักไว้ก่อน ร่วงหนึ่ง มีตัวข้างหลังอีกตัวหนึ่ง ไม่โดน
Ooh, impressive. And I'm not easily impressed.
อ้าวพาเพื่อนมาลำบากอีกแล้ว ดี
เล่นคนเดียวไปเลยพี่แบงค์
เข้าได้ยังเนี่ยพิดคอนอ่ะ
เอาได้แล้วแต่ว่า กำลังหา อันนี้อยู่ แต่มันกดอะไรไม่ได้เลยอะ